สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว atchara sribua รหัสนักศึกษา หกสองสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์หกสาม เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สอง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเสนอการจัดท่าค่ะ หนึ่ง Sitting position นะคะ หรือท่านั่งค่ะ ค่ะ ท่านี้นะคะเราจะใช้ประเมิน ศีรษะ ใบหน้า คอ แขน ปอด หัวใจ หน้าอก ส่วนหน้า เต้านม รักแร้ แขน ขานะคะ แล้วก็การตรวจวัดสัญญาณชีพค่ะ ท่าที่ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่า supine position นะคะ หรือท่านอนหงายค่ะ ท่านี้นะคะเราจะใช้ประเมิน ศีรษะ ใบหน้า คอ รักแร้ เต้านม หน้าอกส่วนหน้า ท้อง แขน ขา และการตรวจวัดสัญญาณชีพค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่า dorsal position ค่ะ หรือท่านอนหงายชันเข่านะคะ ท่านี้นะคะเราจะใช้ประเมิน ศีรษะ ใบหน้า คอ หัวใจ ปอด หน้าอกส่วนหน้า เต้านม รักแร้ และใช้เป็นการตรวจระบบสืบพันธุ์ในเพศหญิงค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่า lithotomy หรือท่านอนหงายชันเข่าค่ะ ท่านี้นะคะจะใช้เป็นการตรวจระบบสืบพันธุ์ในเพศหญิงค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่านอนตะแคงซ้ายนะคะ หรือ Sim position ค่ะ ท่านี้นะคะจะใช้เป็นการประเมินทางทวารหนัก การส่องกล้อง การสวนอุจจาระ และการวัดอุณหภูมิทางทวารหนักค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่านอนคว่ำหรือ prone position ค่ะ ท่านี้นะคะเราจะใช้เป็นการตรวจกล้ามเนื้อและกระดูกค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าเข่าชิดอกหรือ knee chest ค่ะ ท่านี้นะคะเราจะใช้ตรวจทางทวารหนักนะคะ แล้วก็ต่อมลูกหมากในเพศชายค่ะ และท่าสุดท้ายและท่าสุดท้ายนะคะจะเป็นท่าศีรษะสูงหรือ Fowler Position ค่ะ ท่านี้นะคะเราจะใช้ประเมินศีรษะใบหน้าคอ และยังช่วยให้การหายใจดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ